เรายังคงอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ 1.11 นะคะ คณิตศาสตร์ป.5 เล่ม 1 ค่ะ บทที่ 1 เศษส่วน เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 28 ค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่ 7 จนถึงข้อ 12 นะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ 4 คูณกับ 3 เศษ1ส่วน8ค่ะ วิธีคิดก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าจำนวนคละเราก็จะต้องทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนจึงจะทำการคูณนะคะ วิธีทำค่ะ 4 คูณ 3 เศษ1ส่วน8ค่ะ เราก็จะทำ 3 เศษ1ส่วน8ให้กลับไปเป็นเศษเกินค่ะ โดยการนำตัวส่วนคูณจำนวนนับข้างหน้าค่ะ แล้วบวกกับเศษค่ะ 8 3 24 24 บวก 1 เป็น 25 ค่ะ ได้เศษ 25 ส่วน 8 ค่ะ จากนั้นเราก็นำ 4 คูณ 25 ค่ะ เขียนเส้นขั้นเศษส่วนยาวครอบคลุมตั้งแต่เลข 4 จนถึง 25 ค่ะ ตัวส่วน 8 เขียนตรงกลางค่ะ จากนั้นเราก็ดูว่าเราสามารถตัดทอนได้หรือไม่ ในที่นี้เราสามารถตัดทอนได้ก็คือตัดทอนคู่ 4 กับ 8 ค่ะ โดยใช้แม่ 4 ค่ะ 4 1 4 4 2 8 ตัวเศษเหลือ 1 คูณ 25 ได้ 25 ค่ะ ตัวส่วนเหลือส่วน 2 ค่ะ ได้เศษ 25 ส่วน 2 ซึ่งเป็นเศษเกินค่ะ เราจะทำให้เป็นจำนวนคละโดยการนำ 25 ตั้งแล้วหารด้วย 2 ค่ะ 2 อะไรให้ได้ 2 ก็คือ 2 1 2 ค่ะ 2 ลบ 2 เหลือ 0 ดึง 5 ลงมาค่ะ 2 อะไรใกล้เคียง 5 มากที่สุดก็คือ 2 2 4 ค่ะ 5 ลบ 4 เหลือเศษ 1 ค่ะ ข้อนี้ตอบเป็นจำนวนคละจะได้ 12 เศษ1ส่วน 2 นั่นเองค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อที่ 8 ค่ะ 2 เศษ7ส่วน 10 คูณกับ 30 ค่ะ เราก็จะทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินค่ะ 2 เศษ7ส่วน 30 ทำเป็นเศษเกินได้เศษ 27 ส่วน 10 ค่ะ คูณกับ 30 ค่ะ จากนั้นเรานำ 27 คูณ 30 เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นขั้นเศษส่วนยาวค่ะ ส่วน 10 เขียนตรงกลางค่ะ ในที่นี้ค่ะ 10 กับ 30 สามารถตัดทอนกันได้ค่ะ โดยใช้แม่ 10 ค่ะ 10 1 10 10 3 30 ค่ะ ตัวเศษเหลือ 27 คูณกับ 3 ค่ะ 27 คูณกับ 3 จะได้ 81 ค่ะ มีส่วนเป็น 1 ซึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อที่ 9 กันเลยค่ะ 16 คูณกับ 5 เศษ3ส่วน4ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนค่ะ 5 เศษ3ส่วน4ทำให้กลับไปเป็นเศษเกินก็จะได้เศษ23ส่วน4ค่ะ จากนั้นนำ16 คูณกับ 23 ค่ะ เขียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นขั้นเศษส่วนยาว ส่วน 4 เขียนตรงกลางแบบนี้ค่ะ ในที่นี้เราสามารถตัดทอนได้ค่ะ โดยตัดคู่ของ 16 กับ 4 ค่ะ โดยใช้แม่ 4 ในการตัดค่ะ 4 1 4 4 4 16 ตัวเศษเหลือ 4 คูณกับ 23 ค่ะ ตัวส่วนเหลือส่วน 1 ซึ่ง 4 คูณกับ 23 ได้คำตอบคือ 92 ค่ะ ส่วน 1 ไม่จำเป็นต้องเขียนค่ะ ต่อมาข้อที่ 10 ค่ะ 25 คูณกับ 2 เศษ3ส่วน 15 ค่ะ เราก็จะทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนค่ะ 2 เศษ3ส่วน 25 2 เศษ3ส่วน 15 ทำกลับไปเป็นเศษเกินค่ะ โดยการนำตัวส่วนคูณจำนวนนับข้างหน้านะคะ แล้วก็บวกเศษค่ะ 15 2 30 30 บวก 3 ได้ 33 ค่ะ เศษเกินของ 2 เศษ3ส่วน 15 ก็คือเศษ 33 ส่วน 15 ค่ะ จากนั้นก็เขียน 25 คูณ 33 ค่ะ เส้นขั้นเศษส่วนยาวครอบคลุมตั้งแต่ 25 จนถึง 33 ค่ะ ตัวส่วน 15 เขียนตรงกลางค่ะ ในที่นี้ค่ะเราสามารถตัดทอนได้ทั้งสองคู่เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องค่อยๆตัดไปทีละคู่ก่อนนะคะ เริ่มจากตัดคู่ 25 กับ 15 โดยใช้แม่ 5 ค่ะ 5 5 25 5 3 15 ยังสามารถตัดทอนต่อได้อีกโดยใช้คู่ของ 33 กับ 3 ค่ะ ใช้แม่ 3 ในการตัดทอนค่ะ 3 ตัด 3 ได้ 1 ครั้งค่ะ 3 ตัด 33 ได้ 11 ครั้งค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือ 5 คูณกับ 11 ค่ะ ได้ 55 ตัวส่วนเป็นส่วน 1 เราไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 55 ค่ะ เสร็จแล้วมาดูกันที่ข้อ 11 ค่ะ 2 เศษ2ส่วน3คูณกับ 8 ค่ะ ทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินค่ะ3คูณ2ได้6 6บวก2ได้8ค่ะ เศษเกินของ2เศษ2ส่วน3ได้เศษ8ส่วน3ค่ะ คูณกับ8เราก็เขียนเลย8คูณ8ค่ะ เส้นเศษส่วนลากยาวเลยค่ะ ในที่นี้ไม่มีคู่ใดสามารถตัดทอนกันได้เลยนะคะ เราก็จะนำ8คูณ8เลยค่ะ8คูณ8ได้64ส่วน3ซึ่งเป็นเศษเกินค่ะ นำ64ตั้งแล้วหารด้วย3ค่ะ 3อะไรให้ได้6ก็คือ3 2 6ค่ะ6ลบ6เหลือ0ดึง4ลงมา3อะไรใกล้เคียง4มากที่สุดก็คือ3 1 3ค่ะ4ลบ3เหลือเศษ1ค่ะ ข้อนี้จำนวนคละจะได้ว่า21เศษ1ส่วน3ค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อ12ค่ะ7คูณกับ5เศษ2ส่วน5ค่ะ เราจะทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินค่ะ5คูณ5ได้25 25บวก2ได้27ค่ะ เราจะได้เศษเกินของ5เศษ2ส่วน5ก็คือเศษ27ส่วน5ค่ะ นำ7คูณ27ค่ะ แล้วก็เส้นขั้นเศษส่วนแล้วก็ลากยาวค่ะ ตัวส่วน5เขียนตรงกลางแบบนี้ค่ะ ไม่มีคู่ใดสามารถตัดทอนได้เลย เราก็จะนำ7คูณกับ27ค่ะ7 7 49 ใส่9ทด4 7 2 14 14บวกทด4ได้18ได้เศษ189ส่วน5ค่ะ ซึ่งเป็นเศษเกิน เราก็จะทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ โดยการนำ189ตั้งแล้วก็หารด้วย5ค่ะ5อะไรใกล้เคียง18มากที่สุดก็คือ5 3 15 18ลบ15เหลือเศษ3ค่ะ ดึง9ลงมากลายเป็น39 5อะไรใกล้เคียง39มากที่สุดก็คือ5 7 35ค่ะ39ลบออก35เหลือเป็นเศษ4ค่ะ ข้อนี้ตอบเป็นจำนวนคละได้ว่า37เศษ4ส่วน5นั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะในแบบฝึกหัดหน้าที่ 28 ค่ะ วิธีการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะคะ เราก็จะต้องทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนค่ะ จากนั้นจึงจะดำเนินการคูณ ตามหลักการคูณของ เศษส่วนค่ะ โดยตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนค่ะ มีคู่ใดที่สามารถตัดทอนได้เราก็ตัดทอนเพื่อ ทำให้ขั้นตอนการคูณเราลดความยุ่งยากลงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ